The rules, I'm the fool who wants you badly. No matter what you do, I still love you madly. With your every move, I want you so bad.
ก็สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ KuyZ นะ ตอนนี้เราก็เกิดมาแล้วก็มีกดของฟรีก็กดไปเลยนะ กดของฟรีไปเลยนะ นี่นะของฟรีนะ โอเค นี่นะของฟรี โอเค เราเดินมาตรงนี้อ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบ shop นะ แบบคล้ายๆ shop นะ แบบปืนเติมอะไรประมาณนี้นะ โอเค ตรงนี้น่าจะเป็น จุดรวมเซตนะ เซตต่างๆนะทุกคนนะ เซตต่างๆนะ นี่เป็นเซตต่างๆนะ โอเค ตรงนี้น่าเป็น map warp นะโอเคแอดก็ได้ sub ของให้ผมแล้วนะ โอเคดังนั้นเราไปดู map กันดีกว่าปะ กด warp เลยนะ กดตรงนี้ไปกด warp เลยนะ โอเค เอามาเกิดตรงนี้แอด ตรงนี้เราก็ลงไปข้างล่างเลยนะ โอเค เป็น map ต่างๆ เราไปฟาร์มบอสก่อนดีกว่าปะ เราไปดู map ฟาร์มบอสเขานะ ระบบน่าจะเป็นระบบแกะแดงนะ ระบบแกะแดงนะ โอเค นี่เป็นบอส เราไม่ได้หยิบของฟาร์มมาป่ะ บอส ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ map ฟาร์มบอสก็เป็นคร่าวๆอย่างนี้นะ โอเคแล้วเราต่อไปเราไปดู map เรามายิงกับแอดดีกว่าป่ะ โอเคงั้นมา1-1 2คนเลยดีกว่ามา1-1 2คนมา บอกแอดมา แอดมายิง ผมก็ใส่เซตเลยนะ โอเคเซต นี่น่าจะเป็นเซตโหดสุดนะ ไม่ใช่แหละใช่นี่น่าเป็นเซตโหดสุดนะ เซต50นะ เพราะว่าปืนนี้โหดสุดนะเป็นปืนเติมนะ นี่เป็นแบบ ไว้วงไว้บอนะ นี่นะประมาณนี้นะ เจอกระสุนอะไร เดี๋ยวผมบอกแอดเอารับกระสุนก่อนมาแอดก็ได้ซับของให้ผมแล้วนะ โอเคมาเล่นกับแอดเลยดีกว่า ปืนอะไรวะโคตรโกงเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บ โอ้ปืนโคตรโกงอะทุกคน ปืนโคตรโกงอะทุกคนปืนอะ ผม ปืนยังโกงอ่ะ แตกก็ดิแตกก็ดิโหแอตแตกแอตแตก ไงไงแอตแตกไงแอตแตกโอ้ปืน แบบน่าจะเป็นแบบแมปแบบเซิร์ฟ แนวแตกง่ายนะประมาณนั้น แตกก็ดี นี่อะไรอ่ะ เป็นเซิร์ฟแนวแตกง่ายนะ โอเคงั้นอีกตาหนึ่ง รอแอดมารอแอดมา ปืนก็โหดอ่ะเนี่ยปืนแรงนะปืนแรงนะ รอแอดออกมารอแอดมา ก็เราโหดเกินอ่ะเราโหดเกิน ปืนโคตรแรงอะผมบอกเลยปืนโคตรแรงอะ รอแอดมารอแอดมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยแอดเล่นดูแอดเล่นนะ เราไล่ยิงเลยเราไล่ยิงเลยเราไล่ยิงไล่ยิงเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโห โอเคประมาณนี้ก็เข้านะโอเคนะ